มาอีกจักคลิปหนึ่งก่อนค่ำพี่น้อง <coughs> ก่อนค่ำ ก่อนค่ำ บรรยากาศดีๆ เบิ่งวิวรอบๆ ของหนอง ค่ำมาฝนก็สิมา หุ่นพายุ ขี้ฟ้า เบิ่งขี้ฟ้ารถ มืดครึ้มมาแล้ว สิหนีขึ้นบ่ทันบ่ มาลุ้นกัน แต่ยังทำงานคือเก่าเด้อ ที่ค่ำอยู่ทีมนี้ ทีมนี้เลิกค่ำอยู่ บ่เลิกง่ายดอกว่า มาเบิ่งใกล้ๆ ทางพี้กันเฮา บ่อยู่ไกลอยู่ ข่อยน่ะอยู่ไกลรถ อันนี้ก็บ่อยู่ไกลดอก แต่ว่าภาพมันเบิ่งคืออยู่ไกลซื่อ อยากถ่ายมุมกว้างให้เบิ่ง มุมกว้างๆ ของงานหนอง บรรยากาศดี พอแล้วว่า มุมนี้เห็นสองคันเลย ทำงานทั้งสองคันเลย 250 คือกันทั้งสองคัน ทั้งสองลำ คนที่หนึ่งกำลังสั่นบุกี้ที่เลิกงานแล้ว เอาเบิ่งคันนี้ถอยเข้านี่ก่อน ดึงเข้าไปลูกพี่ โอ้ สุดยอดเลยลูกพี่เอ้ย เผาผลาญ เผาผลาญแต่ดีเซลเข้าไป เผาเข้าไปให้หนักๆ เผาผลาญเข้าไป มาเบิ่งทางพี้นี่ บรรยากาศกำลังดีพี่น้อง ทีมงานนี่เพิ่นเลิกค่ำอยู่ แกเราสิไปไสอีกบ่ M100 นี่ M35X เราสิไปไสอีกบ่นี่ ไปแต่งทางบ่ เฒ่าแก่ แต่งทางให้ลูกน้องติ ข้อยอยากให้อยู่นำกันพี่น้อง อยู่ปากบ่อนำกัน บรรยากาศกำลังดีเลย กลางเว็นเนี่ยฮ้อนครับ โอ้ สุดยอดเลย อยู่เดี๋ยวนี้ ฝนจะตกเนาะ บรรยากาศคือฝนกำลังจะมา เลยบรรยากาศดีหน่อย รถก็บ่ร้อน ไป ลงแล้ว ลงไปแล้วพุ่น 135 ลงไปแล้ว อันน้ำขาวๆ ขาวๆ น่ะ น้ำฝนตกเลยนี่ น้ำฝนตกหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ อันนี้คือน้ำเก่านี่นะ แต่ว่าเหลืออีกบ่หลายดอก เหลือประมาณ ว่าบ่หลายก็เหลือหลายหมื่นคิวอยู่ ขุดลงจากพื้นเก่าประมาณเมตร 50 หรือเมตร 80 บ่ถึง 2 เมตรดอก เบิ่งด้วยสายตาแล้วบ่น่าจะถึง 2 เมตร ประมาณเมตร 50 นี่แหละ ไป แล้วว่า ออกบ่อเนืดๆ เลย ลื่นๆ เลย ไป มือซอยดันถอยหน่อย เอาวิหารบ่ยังดอก มาลุ้นคันนี้กันมั่ง เข้าใส่ลูกพี่เจ้า เข้านำหมู่บ่ ไปใส่ เอ้ย หนีไปใส่ บ่เข้า บ่เทนี่ บ่เทนี่เต ไปสั่น บ่เทนี่ก็ได้ อ่ะ คันนี้ขึ้นมา แล้วสิแล่นไปเทใส่บ่ พุ่นเรามักคนเก่าทางหลังเขาพุ่น พุ่นเรามักทางหลังพุ่น พุ่นทางหลัง ไปพุ่นแล้ว โอ้ วิวนี่สวยเว้ย นี่ ภาพนี้สวย ขอสักแชะหน่อย ทางพุ่นฝนตกเลยพี่น้อง ทั้งครึมๆ ที่นี่ ทั้งนี้ ทั้งฝนที่ตกเลยนี่ เดี๋ยวตกมาหาทั้งพี่ ฟ้ามันมืดนี่ เอาลงใส่ลูกพี่ บ่ดันเขานี่บ่ บ่ถอยดันเขานี่บ่นี่ ตัวนี้น่าจะเป็น 38 นะ 344 บ่ นี่ มีแต่ว่าลากลูกคือกันเด้ เข้าใส่ลูกพี่ ไปนำกันดิ ไป ไปนำกันก็ได้ ได้แล้วไปเทพุ่นละ เราแก้ดันไว้ให้แล้ว อ่ะ สามยี่คันนี้เทใส่ สามยี่คันนี้เรามักนี่นี่ เรามักดินเดือดๆ นี่ ว่าเราจะถอยคันนี้ ฟังเสียงโบหวานๆ กัน เกาะโบทุกคันเลย สิว่าได้คันนี้ ฮะ สิถอยให้เบิ่งแล้วว่า จัดเต็ม อัดเข้าไปพี่ อัดเข้าไป เฮ้ย ปู๊ เอ้ย เอ้ย จึก พอลูกพี่พอ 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 พอ พอ อ๋อ จนสุดใจดีว่ะ สุดใจสุดเหยียด ยกพี่ยกบ่ไหวแล้ว ครับ บรรยากาศเนี่ยนี่พี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งได้เบิดมื้อ คันบรรยากาศคืออยู่เดียวนี่ อันเครื่องเว้นเขาสิเป็นลม มาพี่มา ว่านี่ยกหนักหน่อย มาพี่มา เฮ้ย ว่า มา เบิดแล้ว เบิดแล้ว ลง ลงพี่ ลง ลง เบิดแล้ว จักบาทแน่เราวะ แถม แถมแล้ววะ บ่ต้องแถมดอก เร็วๆ เร็วๆ ฝนสิตก ขึ้นจากบ่อบ่ได้เด้อหมู่เจ้า ขึ้นจากบ่อบ่ได้ก็บ่ต้องย้านดอก รถแมคโครอยู่ก้นบ่ออยู่ เอ้ย รถแมคโครสองคันนี่ประจำการนี่พี่ วิวสวยขนาด บ่แซงเด้ <coughs> ลาวบ่แซง ลาวสิไปจอดถ่า คือแซงอยู่วะ ไปแล้ว แซงอยู่ดอกลาวว่า ซุมนี้ไปเทไกลโพด มีแต่คันแรงๆ ทีมนี้นะ ทีมนั้นบ่แรงปานใด ทีมนั้นนะ ทีมนั้นเป็นรถบริษัทอยู่ บริษัทบ่ใหญ่ ทีมนี้ยังบริษัทใหญ่นี่ บริษัทจุฬารัตน์นี่ บริษัทใหญ่ จุฬารัตน์ขนส่งนี่ วิวสวยว่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศรอบๆ หนอง บรรยากาศดีมาก เพิ่นลอกบ่เบิดดอกพี่น้อง นี่ฮอดธงขาวๆ นี่ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวล่ะ มันเป็นหยังคือภาพบ่สวยโฟกัส นี่ แต่ละไม้มัน เดี๋ยว นี่ เอาถุงพลาสติกนี่ ถุงพลาสติกยาวพี่ ตัดไปพี่ นี่ ตัดไปซื้อหาถุงพลาสติกขาวๆ นี่ ถุงพลาสติกขาวๆ ท้ายรถนี่ นี่ อันมอง อันที่มองน้ำๆ เนี่ย ข้างหลังเข้าไปนี่บ่ฮอด ที่ฮอดขีดเส้นนี่ นี่ ขีดเส้นถุงพลาสติกขาวๆ ไปนี่ อันนี้ มานี่ มานี่ ไม่ถึงน้ำนะ เนี่ย ถึงท้ายรถแมคโครคันนู้น คันที่สองพุ้น คันอยู่ฝั่งพุ้น เนี่ยแหละอยู่ท้ายๆ นะ เพราะว่าอยู่นี่อีกบ่เกินอาทิตย์หนึ่งน่าจะเสร็จ ถ้าฝนบ่ตกนะ ถ้าฝนฟ้าเป็นใจ น่าจะส่งงานได้ ก็สิมาเคลียร์ลิง ก็ไม่ บ่เคลียร์ เคลียร์เทิงๆ หม่องเทพี้ บ่รู้ว่าไอ้คันคูนี่เราสิเปิดน้ำหรือเปล่านะ ตรงน้ำนี่ที่เห็นนี่บ่ลึกเด้อพี่น้อง ประมาณบ่ถึงเอวดอกความลึกนะ น้ำที่มีอยู่นี่ ก็สิระดับพื้นก็สิมองฮอดหม่องละ หม่องที่รถแมคโคร รถดำจอดอยู่นั่นล่ะ 10 ล้อจอดอยู่นั่นล่ะ นั่นระดับน้ำ ระดับพื้นตัวนี้ พื้นน้ำนี่ พื้นน้ำเก่านี่ ดึกลูกพี่ ดึก ดึก เหยียบ เดี๋ยวพี่เหยียบ อัดเข้าไป อัดเข้าไป ให้โบมันฮ้องแฮงๆ มันเสียงโบบ่ฮ้องแฮงๆ มันออกบ่ได้ตั๊ว คือบ่ลงไปทางใต้ติ คันลงไปทางใต้ติบ่เห็นหม่องคนถอยเท เนี่ย หม่องถอยเทกับมันคือกัน ลื่นๆ คือกัน ยืนอยู่กลางๆ มันจะได้ทั้งช็อตใต้ช็อตเทิงอะนะ เดี๋ยวเดินลงไปเนี่ย ใกล้ๆ รถแมคโครบ่ ลงไปบ่ได้ เดี๋ยวเพิ่นเลิกงาน เดี๋ยวก็เสียเวลาเดินอ้อมลงไปไกลเด้พี่น้อง มันบ่ใกล้ๆ เด้ หม่องลงไปนะ มาดูพี่มา เดี๋ยวเร็ว มุมนี้ มุมนี้สวย วิวมุมนี้ เดือก สับสองขึ้นมา รถหล่อไปใส่ตี รถหล่อยางรั่วเด้อทั้งสองคันเด้อ บักจิก้า แปลกหน้าจิก้าทั้งสองคันนี่ ไปใส่บุ เหลือแต่ซุมหล่อพอกระเทิน รถหล่อจอด รถไม่หล่อทำงาน เหลือแต่ตัวแรง มิตซู มิตซู 2 เดก้า 1 เมกา 1 ทีมงานนี่มีหกคัน สอง สี่ หก แม่น จิก้า 2 มาฟังเสียงบูบหวานๆ คันนี้ ลาวบ่มาพี้ดอก ลาวสิถอยเข้าหั่นนะลูกพี่ นี่เบิ่งลักษณะการแล้ว เอาเข้าใส่ลูกพี่ คันนี้บ่ คันว่า 24 ก็น่าสิเป็น 26 แม่นบ่ ลั่นแท้เจ้า ดึก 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 ช่วย อาดเลย ยืนใกล้บ่ได้พี่น้อง ยืนใกล้หูดับแท้ ฮอดบ่ อีกคาว่านี่บ่ฮอด บ่เอา บ่สู้แล้ว พอแล้ว ลาวว่า หนวกหู ลาวว่า หนวกหู หนวกหู เอาละ คลิปนี้จบเพียงที่แค่นี้ก็ได้พี่น้องเด้อ เอาไว้เบิ่งกันคลิปหน้า ถ่ายยาวๆ เดี๋ยวเบื่อกัน เดี๋ยวเบิ่งกันซ้ำนี่ซะก่อน เอาไว้คลิปหน้าค่อยพากันเบิ่งกันใหม่ กับออมสินออนทัวร์ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เถ้าแก่แล้วก็แต่งทางอย่างดี ยกล้อมาดูพี่ ยกล้อมาดู บ่ยกดอกแล้วว่า บ่ยกล้อให้เบิ่งได้เว้ย นะ ยกดอกเถ้าแก่ข่อยสิด่าแล้วสิว่าเด้ เถ้าแก่อยู่นี่เด้ คันเถ้าแก่บ่อยู่โหดกว่านี้เด้ เนาะ